72 ปีที่เห็นเป็นสาธิต เหลียวหลังแลหน้ากับทิศทางการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนของสาขาการเกษตรและงานช่างพื้นฐาน
สาขาเกษตรและงานช่างพื้นฐาน มีบุคลากรที่มีความสามารถเฉพาะทาง สามารถถ่ายทอดความรู้ได้หลากหลายทักษะตรงกับความต้องการของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ครูช่างกลโรงงาน ครูช่างก่อสร้าง ครูช่างเชื่อม ครูธุรกิจ ครูช่างยนต์ ครูช่างไม้ ครูเกษตร และความสามารถในศาสตร์อื่น ๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาเอกที่เปิดขึ้นในโรงเรียน
จุดมุ่งหมายในการพัฒนาผู้เรียนของสาขา มุ่งให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานช่างยนต์ งานธุรกิจ งานเขียนแบบ งานเกษตร งานวัสดุและเครื่องมือช่าง งานช่างไม้ งานช่างก่อสร้าง งานช่างแอร์ งานซ่อมแซมสุขภัณฑ์ภายในบ้าน เป็นต้น โดยแบ่งจุดมุ่งหมายในการพัฒนาผู้เรียนเป็นม.ต้น และม.ปลาย ระดับม.ต้น จะเรียนรู้ภาคทฤษฎี และระดับม.ปลาย จะเรียนรู้ในภาคปฏิบัติ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางด้านทักษะแก้ไขปัญหา ทักษะความอยากรู้ความอยากเห็น ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะทางด้านการสื่อสาร ทักษะทางด้านความคิดสร้างสรรค์เป็นต้น สำหรับจุดมุ่งหมายของวิชาเอกวิศวกรรมและนวัตกรรมทางการเกษตร เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน นำไปสู่การสร้างนวัตกรรม เครื่องจักรกลการเกษตร และเทคโนโลยีทางการเกษตร โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ การฝึกทักษะและลงมือปฏิบัติจริงในหน้างาน การศึกษาดูงาน การให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
สำหรับนโยบายในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยเปลี่ยนแนวทางการเรียนการสอนแบบเดิมที่น่าปวดหัว สู่กระบวนการสร้างแรงบันดาลใจ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้มีความสอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ที่ผู้เรียนจะต้องมีทักษะด้านนวัตกรรม ด้านสารสนเทศ ด้านอาชีพ ทักษะทางด้านความคิดที่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะ แก้ไขปัญหาในเชิงกลยุทธ์ เพื่อให้เกิดทักษะทางด้านสังคม และทักษะอื่นๆ เพื่อให้ตัวเองสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข
กระบวนการในการพัฒนาผู้เรียน โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่มีความหลากหลายของศาสตร์ เป็นชุดวิชาที่นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความถนัดและความต้องการของวิชาเอกนั้นๆ เช่น วิชางานไม้ที่มีความเหมาะสมสำหรับเอกทางด้านทัศนศิลป์ที่มีความต้องการในการสร้างสรรค์ชิ้นงานโดยการสอนแบบสาธิตผลที่ได้นักเรียนจะได้ชิ้นงานที่ทำตามแบบสาธิตและเป็นแนวคิดของตัวเอง หรือจะเป็นวิชาในงานประปา งานสุขภัณฑ์ งานก่อสร้าง งานเขียนแบบที่นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง และสามารถดูแลรักษาอุปกรณ์ภายในบ้าน และแก้ไขปัญหาภายในบ้านเบื้องต้นได้โดยไม่งอช่าง หรือจะเป็นวิชาเขียนแบบที่มีความเหมาะสมกับนักเรียนสาขาวิชาเอกทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานการเขียนแบบด้วยมือ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่มีความจำเป็นอย่างมาก หรือจะเป็นการจัดการเรียนการสอนทางด้านวัสดุวิศวกรรม ช่างกลโรงงาน ที่มีรูปแบบการสอนยกโรงงานมาตั้งในโรงเรียน มีความสนุกสนานผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะแสวงหาความรู้ 7 ขั้นตอน นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านใบงานที่มีตัวการ์ตูนที่สดใส กิจกรรมการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย จึงมีความเหมาะสมกับวิชาเอกทางด้านวิศวกรรม วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และสาขาอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้อง โดยมีจุดหมายปลายทางหรือผลลัพธ์ทางการเรียนการสอน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนวิเคราะห์วัสดุที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และที่สำคัญในชีวิตประจำวันอย่างมาก ซึ่งบางครั้งเราอาจจะหัวร้อนจากการใช้รถใช้ถนน เพราะบางทีเราไม่มีความเข้าใจในการใช้ยวดยานพาหนะ และกฎกติกาทางด้านกฎหมาย หัวร้อนจึงเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย วิชานี้จึงเหมาะกับเด็กนักเรียนทุกๆคน นักเรียนจะได้เรียนรู้การดูแลบำรุงรักษารถยนต์ในเบื้องต้นที่ใครๆก็ทำได้ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง การดูแลหม้อน้ำ การตรวจเช็คน้ำมันเครื่องยนต์ การตรวจเช็คแบตเตอรี่ การเรียนรู้ระบบเกียร์ และฝึกขับรถยนต์เบื้องต้น อันนี้สงสัยใช่ไหมว่าฝึกขับยังไง ต้องไปดูนะครับ ต่อด้วยนี่เลยสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจในการสร้างโปรเจกต์หรือสร้างชิ้นงานที่ต้องใช้ทักษะความสามารถทางด้านการเชื่อม การบัดกรีทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงการสร้างแบบจำลองโมเดลทางสถาปัตยกรรม เช่น การทำโมเดลบ้าน การทำโมเดลสนามกีฬา และยังมีศาสตร์อื่นๆที่น่าสนใจทั้งม.ต้นม.ปลาย มีอะไรบ้างไปดูกัน
อันแรกคือความรู้ทางด้านเกษตร ที่เรียนรู้เกษตรแบบผสมผสาน เกษตรแบบทฤษฎีใหม่ เกษตรแบบแนวตั้ง และเกษตรในเมือง นอกจากนี้ยังมีงานธุรกิจที่มีความเหมาะสมกับนักเรียนม.ต้น และนักเรียนม.ปลาย โดยเฉพาะนักเรียนวิชาเอกทางด้านธุรกิจศึกษา ทางด้านรัฐศาสตร์ หรือเอกทางด้านคณิตศาสตร์ โดยรูปแบบการสอนเป็นการอภิปรายตอบคำถาม การเรียนรู้ด้วยกรณีศึกษา การเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีความหลากหลายและสนุกสนาน การศึกษาคือความเจริญงอกงาม เราจะไม่ลืมรากเหง้าของการศึกษา และเราพร้อมที่จะพัฒนาควบคู่ไปกับความก้าวหน้าของโรงเรียนสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยม